ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมา ถามความรู้สึก ของเรา ในสมัยที่เราเยาว์วัย แล้วก็ประกอบหน้าที่ครองเรือน แล้วก็ทำกิจกรรมในสังคม แต่พอดีพวกเรา เป็นพุทธบริษัทสี่ โดยกำเนิด ก็ได้เห็นนะพฤติกรรมนะของ ผู้หลักผู้ใหญ่ เก่าๆที่ท่าน เรียนรู้ชีวิต นะใช้ชีวิตกันในกระแสโลก จะได้เห็นนะผู้หลักผู้ใหญ่ นะสูงวัย ก็ไปบวชศึกษาพระธรรมคำสอน ไปฝึกอบรมตัวเอง ไปฟังธรรมจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อุปัชฌาย์ในวัด เพื่อจะต่อยอด ชีวิต และกำลังใจของการเรียนรู้ธรรมะ ปฏิบัติธรรมะ พัฒนาจิตใจให้มีความมั่นคง หลังจากที่ทำหน้าที่ในกระแสโลก นะ ตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางถึงสูงวัย ก็เป็นวิธีการของคนยุคเก่าพุทธบริษัทสี่ ซึ่งหาทางออก ของตัวเอง ก็ทำประโยชน์ ครั้งสุดท้ายที่มีชีวิต แต่สิ่งที่สั่งสมไว้ตอนเยาว์วัยท่ามกลาง แล้วก็ขึ้นสูงวัย ก็ได้เรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องกายเรื่องใจ เรื่องทำความสงบ ได้เรื่องการรักษาหนทางของชีวิตจิตใจตนเอง เพื่อจะให้มีวิธีการนะในการ นะฝึกสมาธิฝึกสติ ฝึกการพิจารณาธรรม เพื่อให้เข้าถึงจิตถึงใจตนเองอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นสมัยอดีต ผู้เยาว์วัย ก็มีหน้าที่ติดตาม พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เดินทางร่วม ในกิจกรรม นะ ถือศีล ปฏิบัติธรรม ก็สิ่งที่เราได้เห็นเฉยๆ ไม่ค่อยได้รู้เนื้อหาสาระ ในเรื่องการถือศีลปฏิบัติธรรมของผู้หลักผู้ใหญ่รุ่นเก่าๆ ก็ได้เห็นมีโอกาสส่งเสริมเรื่อง นะเสบียง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม นะจะเป็นมุ้งหมอนเสื่อ กระติกน้ำร้อน อย่างนี้ ก็หลายท่านก็มีโอกาสได้เห็น สิ่งที่ปรากฏส่งเสริมผู้หลักผู้ใหญ่ นะให้ไปเจริญกุศลไปฟังธรรม ไปปฏิบัติธรรม และเป็นผลอย่างยิ่งนะที่เรา หาคำตอบ นะในปัจจุบันของเรา ก็คือสิ่งที่เราต้องการให้จิตใจนั้น มั่นคงเข้มแข็งในการที่ใช้ชีวิต สู่การพลัดพราก จากกัน ก่อนหน้านั้นนะก็จะมีผู้สูญเสียชีวิตกันคนแล้วคนเล่า แต่โอกาสที่จะไปเรียนรู้ปฏิบัติตน นะเข้าวัดเพื่อจะได้หาทางแก้ไขจิตใจ ก็ยังไม่มีเป้าหมายที่สุด จึงต้องใช้โอกาสตอนที่ ปลดระวางจากการประกอบหน้าที่กระแสโลก จึงได้เดินทางเข้าวัดเต็มตัว เต็มทั้งจิตใจที่ตั้งมั่น นะทีนี้จะเห็นว่า หัวใจหลักๆสิ่งที่เราอยาก จะให้มีให้เป็น ยังคงไว้ก็คือเรื่อง การ บรรยายธรรมในเรื่องพระธรรมคำสอน และให้มีการฝึกฝนอบรมจิตใจ ของผู้ที่เข้าไปในวัดกันเป็นเบื้องต้นเป็นหัวใจ ในการที่จะต้อง ศึกษาพระธรรมกัน ไม่ได้หมายถึงการไปวัดเพื่อจะไปทำบุญ อย่างเดียว ทำกิจกรรมภายนอกอย่างเดียว ถ้าหากเราทำกิจกรรมภายนอก ผู้ที่เป็นพุทธบริษัทสี่ ก็จะไม่สามารถที่จะรู้ ว่าสิ่งที่เราไปวัดนั้นประสงค์หลักและหัวใจนั้น คืออะไร นะถ้าหากเรารู้ เหตุปัจจัยว่าการที่เราต้องมีการพัฒนาใจ นะในการสละ นะปัจจัยสี่ ในการเกื้อกูลอุปถัมภ์ ถึงที่เป็นจิตวิญญาณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือตัวแทน ต่างๆตัวแทนหมู่ภิกษุสงฆ์นั้น ก็จะมีสมมุติสงฆ์ นะมีสามเณรน้อย ในสมัยอดีต เราก็จะมีทายก ทายิกานะที่นอนวัดเอาใจใส่กวาดถูเช็ดถู ก่อร่างสร้าง กุฏิวิหาร ด้วยความนอบน้อมนะนั่นหมายถึงมีจิตใจฝักใฝ่ นะไม่ค่อยมีการแลกเปลี่ยนด้วยค่าจ้างรางวัลกัน ก็ทำให้เกิดสำนึก เหลือเกิน ที่ได้เห็น คนยุคเก่ามีความสุขมากกว่าคนยุคใหม่ๆเพราะคนยุคเก่านั้น ท่านมีจิตใจ ที่พอเพียงยอมรับกับชีวิตของตน ว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยงเหมือนกัน แต่เหตุที่รู้ชีวิตไม่เที่ยงนั้นก็ไม่ได้หมายถึงจะเข้าถึง กระแสแห่งความจริงในพระธรรมคำสอน ได้ทั่วถึงกัน จึงต้องมีการ ได้ยินได้ฟังพระธรรม จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทางด้านปริยัติธรรม ก็คือสิ่งที่เป็นแนวทางตามพระธรรมคำสอน อย่างน้อยๆเมื่อได้ฟังธรรมนะ ที่มีการฝึกมีการอบรม มีการพูดจาแลกเปลี่ยนส่งเสริมให้ พุทธบริษัทสี่นั้นเข้าใจในกระแสธรรมของพระพุทธเจ้า นะก็หาวิธีการนะเรื่องพูดเรื่องทานบ้าง พูดเรื่องศีลบ้าง พูดเรื่องสมาธิ เรื่องปัญญาบ้าง ก็ทำให้เกิดความสงสัย ในข้อธรรมต่างๆคุณและโทษต่างๆที่เราได้ยินได้ฟัง นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคเก่า นะบอกกล่าวบอกบุญ นะบอกแนวทางของการที่จะสร้างจิตใจ นะให้ รู้จักวัฏฏะสงสาร ให้รู้จักนะออกจากวัฏฏะสงสาร ก็ในสภาพธรรมนะในเรื่อง อริยสัจสี่ที่จะต้อง น้อมระลึก ว่าสิ่งที่เป็นอริยสัจสี่นั้น รวมแล้วเป็นอย่างไร ก็คือเรื่อง ศีลสมาธิปัญญา เราก็รู้เหมือนกันว่าการที่เรารักษาศีล ประกอบไปด้วยไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดจาโกหกนะไม่ ดื่มสุรายาเมา ทำให้ ให้เราต้องสูญเสียสติสัมปชัญญะเราไป ก็ได้ยินได้ฟังกิจกรรมเหล่านี้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้น้อมฝึกปฏิบัติตน ตามมรรคแปด เราไม่สามารถที่จะเป็นพุทธบริษัทสี่ ที่เข้าใจ ในกระแสธรรมนั้นได้ เพราะฉะนั้นเห็นว่าคนยุคเก่ามีความละอายต่อบาปอย่างยิ่ง ระมัดระวังทางกายทางวาจาทางใจ นะแม้กระทั่งการใช้ชีวิตในกระแสโลก ก็ยังจะต้องมีการหยุดยั้งมีความละอาย ต่อสิ่งที่ได้กระทำไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่ได้กระทำ นะถ้าหากว่ามีการระลึกระมัดระวังเรื่องศีลเรื่องสังคม เรื่องวัฒนธรรม ก็มีความละอาย นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา เป็นพุทธบริษัทสี่ หัวใจสำคัญในการที่เราเข้าไปวัด เราจะไปเพื่อประสงค์ นะละละหรือว่าจะประสงค์เอา ถ้าเราประสงค์จะเป็นผู้ละเรียนรู้พระธรรมคำสอน ก็คือเข้าไปเพื่อจะเกิดการละ แต่เหตุจากการละ ก็ต้องเรียนรู้เรื่องการสละของตน จากปัจจัยภายนอกต่างๆนะเพื่อจะให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เกื้อกูล เป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะจะเป็น อาหารหวานคาว นะดอกไม้ธูปเทียน หรือ นะเครื่อง ใช้ของภิกษุต่างๆนั่นหมายถึงเราเริ่ม นะจัดสรรอันปราณีต นะเท่าที่เรามีเราเป็น แล้วก็ไป นะ มอบหมาย น้อมถวาย โดยมีสื่อกลางก็คือภิกษุสงฆ์ ด้วยเหตุดังกล่าวนะเราได้เห็นสิ่งที่ การเรียนรู้เรื่องการสละปัจจัยภายนอก ก็จะน้อมไปด้วยการสมาทานศีล พอเราสมาทานศีล นะก็จะมีการได้ฟังธรรม หลังจากที่เราได้สมาทานศีล ก็จะมี เจ้าวาดก็ดี หรือผู้ที่มีความรู้ มาชี้แนะบาปบุญคุณโทษ บาปนั้นมีผลอย่างไรทำให้ตกนรก บุญนั้นมีผลอย่างไรทำให้ได้ขึ้นสวรรค์ นะ ในที่สุดการสร้างบุญเป็นเหตุ ทำให้ มีสติมีสมาธิมีปัญญา และถึงนิพพานได้อย่างไร นะก็จึงได้มีโอกาสฟังธรรมนะ ทำให้ ได้เห็นชีวิตไม่เที่ยงตามความเป็นจริงซึ่งกันและกัน ชีวิตไม่เที่ยง ก็เป็นสภาพธรรม ที่เราเห็น หลายท่านหลายคน จะเป็นเด็กหรือวัยท่ามกลางหรือวัยสูงวัย ก็ได้เห็นกันตามความจริง ได้ล้มตายกัน นะแต่เราดูเหมือนจะห่างตัวเรา เราก็เลยไม่ค่อยรู้สึกเศร้าใจ แต่พอมาใกล้ตัวเราเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเอง หรือลูกหลานบริวารของเราเอง นะมีการล้มหายตายจาก นะไป ทำไมต้องเสียใจ เหล่านี้เป็นเหตุที่เราจะต้อง ศึกษาเรียนรู้ นะในพระธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จึงต้องมีการแก้ไขใจเป็นเรื่องใหญ่ของการที่เราจะต้องเข้าไปสู่วัดนะ จะเป็นวัดเล็กวัดใหญ่ มีความรู้ประการใด ก็ต้องชี้แนะอบรมสั่งสอนให้ พุทธบริษัทสี่ ได้ยินได้ฟัง นะพร้อมทั้งมีการนำเสนอแนะ ว่าการที่เราจะแก้ไขได้ก็จะต้อง มีสมาธิ จากการฟัง มีสมาธิ จากการประพฤติปฏิบัติ นะรู้จักเหตุของความเป็นทุกข์ก็คือร่างกาย คือจิตใจที่มีสภาวะการปรุงแต่ง การที่เราจะรู้จัก ร่างกาย และจิตใจนั้น ก็ <coughs> จะต้องมีวิธีการ <coughs> ของการ อบรม จะเป็นเจริญสมถภาวนา หรือเจริญสติปัฏฐาน คือรู้กายรู้ใจ รู้สภาพที่เป็นจริงของตน ก็จะได้ มีการอบรมให้เหมาะสมแนวทาง ตามจริตวิสัยของแต่ละบุคคลกัน นะจึงได้เห็น ความพัฒนาการ นะความนึกคิด คำพูด และไปสู่การกระทำนั้น สู่การแก้ไข นะจะเห็นว่าเมื่อได้ยินได้ฟังได้กระทำ ก็เกิดการแก้ไขเนื่องจากมีความละอายต่อบาป เพราะเห็นว่าชีวิตทั้งหลายไม่เที่ยงจริง ยึดมั่นไม่ได้ก็จริง แต่ถึงจะรู้ <coughs> ถึงจะรู้จากสิ่งที่ยึดไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ประจักษ์แจ้งเห็นไหมเพราะฉะนั้น พระธรรมเนี่ยต้องมีสามเนื้อโดยที่เราพิจารณา ปริยัติ ก็คือ แนวทาง ต้องได้ยินได้ฟังได้เห็น ปฏิบัติก็คือสู่การกระทำเจริญไปด้วย สติเจริญไปด้วยสมาธิ เจริญไปด้วย การละลึกระวัง ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น ในข้อวัดของศีลต่างๆนั่นเรียกว่าการปฏิบัติ พอเรามีการฝึกสติฝึกสมาธิต่างๆเพื่อให้เราอยู่กับตัวเราเอง อยู่กับต้นเหตุของความเป็นทุกข์ ตรงนี้เรียกว่าการปฏิบัติ เห็นไหมจะได้สองอย่าง เห็นว่ามีการกระทำสองอย่าง เรียนรู้จากวิชาการ และไปสู่การเรียนรู้ปฏิบัติการ นะเพื่อจะให้ ประจักษ์แจ้ง ในพระธรรมคำสอน ที่ได้เรียนรู้จากวิชาการแล้วก็ปฏิบัติการ จนเป็นผลทำให้จิตใจของเราเปลี่ยน ก็คือปฏิเวท นะเมื่อใจของเราเปลี่ยนก็เกิดปฏิเวท ก็มีสภาพธรรมเกิดขึ้นในใจของตน นะจะเห็นว่าสภาวะธรรม เขาก็ได้บอก ให้มีการสำรวจตรวจสอบตัวเอง ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้พระธรรมคำสอน มีทั้งปริยัติปฏิบัติ และก็ปฏิเวท ก็ถึงได้ตรวจสอบกำลังใจตนเอง ว่ากำลังใจตนเองนั้น เป็นอย่างไรนะยึดหรือไม่ ห่วงใยหรือไม่มีความโกรธหรือไม่ นะมีความพยาบาทหรือไม่ นะเพราะฉะนั้นนี่เองที่เราบอกว่าผลจากการที่เราเข้าวัด เมื่อได้เรียนรู้จากการได้เห็นได้ยิน ได้อ่าน เราก็น้อมสู่การปฏิบัตินะ เจริญสติปัฏฐานเจริญสมาธิตั้งมั่น พิจารณาต้นเหตุของความเป็นทุกข์ก็คือกายของเราใจของเรา เหตุใจสลดสังเวชอย่างหนึ่งอย่างใด ก็คือปฏิเวทนะจนสามารถจับต้องเข้าถึง ความจริงนะเห็นความเปลี่ยนแปลงในใจ จิตใจก็จะมีกำลังใจยิ่งขึ้น นะกำลังใจยิ่งขึ้น ทำให้เกิดความสลดสังเวช ใจตนใจเราผู้ฝึกอบรม การสลดสังเวชเป็นผลทำให้เรา เห็นความเปลี่ยนแปลงในใจ เบิกบาน ตามความเป็นจริง ทั้งๆทที่ สูงวัยนะ ถึงการเวลา ล้มหายตายจาก นะวันต่อวันเดือนต่อเดือนนาทีต่อนาที ก็มีความพร้อม พอใจมีความพร้อมนั่นเอง ก็จะทำประโยชน์ ถึงที่สุดของการที่มีร่างกายไว้ นะเรามีร่างกาย อย่างไรเราก็สร้างประโยชน์ตามความรู้ตามความสามารถ ตามที่เรามีกำลังใจ แล้วก็รอ สิ่งที่เป็นจริงของชีวิตก็คือการพลัดพราก ก็พอดีพอสมควรกับเวลา ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ